การ ฝึกของโยคะทั้งหมด
All yogic practices,
ไม่ ว่าเธอจะฝึกอะไรก็ตาม
doesn't matter what you do,
ไม่ว่าจะเป็นอาสนะยามะ
whether asana,
นิยามะ ปราณยามะอาสนะ
yama, niyama, pranayama, asana, whatever,
อะไรก็ แล้วแต่ ธารณะทายนะสมาธิสุญญะ
dharana, dhyana, samadhi, shunya,
อะไรก็ตาม ที่เธอปฏิบัติ
whatever you may be doing, essentially all of it is coming from
ทั้งหมดนี้ล้วนมีพื้นฐานมาจากพุทธสุ
the fundamentals of Bhuta Shuddhi or
ติ หรือการชำระล้างธาตุ
cleansing the elements. Or if you cannot cleanse, if you're such a hopeless case,
หรือถ้าเธอไม่ สามารถ ล้างได้ ถ้าเธอเป็นพวกที่หมดหวังแล้ว
transcending the elements.
เธอสามารถก้าวข้ามได้ วิภูติ
Vibhuti,
นั่นเอง
that's why.
เป็นการก้าวข้ามธาตุ
Beyond the elements.
ถ้า เธอทำความสะอาดธาตุ
If you cleanse the elements,
เธอจะมี ชีวิตที่ดี
you will live a wonderful life. If you're beyond that,
ถ้าเธออยู่ ไปเหนือกว่านั้น สิ่งที่ดีที่สุดก็คือก้าวข้ามไป
the best thing is to transcend.
ลืมเรื่องการใช้ชีวิตที่ดี
Forget about living a beautiful life,
แค่ก้าวข้ามมันไป
just transcend the life.
เพราะการ ใช้ชีวิตให้
Because living a beautiful life
สวยงามนั้น ซับซ้อนกว่าการก้าวข้าม
is a more complex situation than transcending.
การก้าวข้าม
Transcending means
หมาย ถึงเธออยู่เหนือมัน
you're beyond it.
สิ่งที่ อยู่เหนือไปแล้วจะไม่
What's beyond is not bothered by so many complexities of the physicality.
ถูกรบกวนด้วยความซับซ้อน ทางกายภาพ
But if you want to be in the physical
แต่ถ้าเธอ อยากอยู่ในกายภาพและยังคงอยู่ เหนือมัน
and still above that,
เธอต้องสามารถควบคุม กายภาพได้สัก
then it takes little more mastery over the physical.
หน่อย
If you have no mastery over the physical,
ถ้าเธอไม่สามารถ ควบคุมกายภาพได้ เธอ ก็จะตกเป็นทาสของมัน
you will get enslaved to the physical. So Bhuta Shuddhi
พุทธ สุติที่จริงแล้วหมายถึง
essentially means
เริ่ม จากเธอทำความสะอาดเพื่อ
you want to
ที่เธอจะได้ค่อยๆเปลี่ยนไปจนถึงภาวะที่เราเรียกว่า
first cleanse it so that
พุทธสุติ
slowly you come to your state which we call as Bhuta Siddhi.
ซึ่งหมายความว่าเธอสามารถควบคุม ธาตุต่างๆได้แล้ว
That means you have mastery over the elements. Everybody has
ทุกคนมี ความสามารถบางอย่าง
some kind of capability with the elements,
กับธาตุอยู่แล้ว มิเช่นนั้นเธอจะใช้ชีวิตแบบ
otherwise you
ปกติ ไม่ได้
wouldn't even live a normal life. Right now,
ตอนนี้ธาตุในร่างกายเธอเป็นระเบียบ
how well organized the five elements are in your system decides how firm and stable
เรียบร้อยดีมาก แค่ไหน ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าร่างกายเธอจะมั่นคงและแข็งแรงจากภายใน
and organically strong this body is.
ได้เพียง ใด มันก็แค่ว่าร่างกายนี้เป็นเพียงการ
It's just body is a play of five elements.
แสดงของธาตุทั้งห้า ก็เหมือน กับโลกใบนี้
So is the world,
เหมือนกับจักรวาลนี้
so is the universe.
ทุก อย่างก็คือการแสดงของธาตุทั้งห้าในห้าธาตุนี้
Everything is a play of five elements. In these five,
ถ้าเธอไม่ได้ สนใจที่จะ
unless you want to explore mystical dimensions, you don't have to bother about the space.
สำรวจมิติที่ลึกล้ำ เธอก็ไม่ ต้องสนใจ ธาตุอากาศ
So there are only four.
มันก็เหลือแค่สี่ธาตุ ในสี่ธาตุนี้
Among the four,
72% ของร่างกาย
72% of your body
เธอก็คือ น้ำ
is just water.
เธอลองเขย่าดูสิ เธอก็แค่ขวดน้ำที่มีน้ำ
Just a water bottle,
อยู่ 3 ใน 4 ส่วนรู้ไหม
three-fourths full, you know.
เธอต้องเข้าใจว่า
You need to understand, it is in sync
ร่างกาย เชื่อมโยงกับโลกใบนี้
with the planet.
และประมาณ 72% ของโลกใบนี้ก็คือน้ำ
Approximately 72% of the planet is water.
เธอรู้เรื่องนี้ไหม
Do you know this?
ใช่ นั่นคือกระบวนการที่สิ่งมีชีวิตวิวัฒน์ขึ้นมา
That is how life has evolved.
ไม่ว่าจะยังไง
Whichever way the nature of the planet
ธรรมชาติของโลกใบนี้
is manifested in your body in many, many different ways.
ก็ แสดงออกในรูปแบบที่ แตกต่างมากมายในร่างกายของ เธอ
So about two-thirds of the planet is water,
ดังนั้น 2 ใน 3 ของโลกก็คือน้ำ 2 ใน 3 ของ
two-thirds of the body is water.
ร่างกายเธอก็คือน้ำ
So when you eat food,
ดังนั้นเมื่อเธอ
you must always eat food
กินอาหารเธอต้องกินอาหารที่มีน้ำเป็นองค์
where
ประกอบมากกว่า 72%
water content in the food is over 70%.
นี่คือสิ่งหนึ่งที่สังคมโลกตะวัน
This one thing
ตกละเลย
the Western societies have ignored
และต้องจ่ายราคาที่ สูงมาก
and paying a huge price. Now everywhere it's becoming like that.
ตอนนี้ทุกที่ก็ เป็นแบบนั้น
If you eat any vegetable,
ถ้า เธอกินผักอะไรก็ตาม มันจะ มีน้ำมากกว่า 72%
it will be over 70% water. If you eat a fruit, it'll be over 90%.
ถ้าเธอ กินผลไม้ มันมีน้ำมากกว่า 90% ถ้าเธอต้องการชำระ
If you want cleansing to happen,
ล้างเธอก็ต้องกินผลไม้
you must eat fruit.
ถ้าเธอต้องการแค่
If you just want to maintain the body as it is,
รักษาสภาพร่างกายให้คงเดิม
vegetable
กินผักก็จะช่วยได้
does this. Almost any
อาหารเอเชีย ที่ถูกปรุงเกือบทั้งหมดมีน้ำมากกว่า 72% โดยธรรมชาติ
Asian cooking usually has over 70% water naturally.
นั่นคือ ประเพณีที่ถูกสร้างขึ้นมา
That's how
เพราะพวกเขา
traditions created it, they were aware of it.
ตระหนักถึงเรื่องนี้ดี มี แค่ไดเอทของทางตะวันตกเท่านั้นที่แห้ง
It's only Western diets which are dry. You drink water,
แล้วเธอก็ กินน้ำตาม มันไม่ได้ผลหรอกนะ
it doesn't work like that.
อาหารควรจะมี
The food should have over 70% water content.
น้ำเป็นองค์ประกอบมากกว่า 70%
So 72% is water.
72% ก็คือน้ำ อีก 12% ก็คือ
Another 12%
ดิน
is earth, you know.
เธอรู้ไหมว่าร่างกาย
Only 12% of your body is actually earth.
ของเธอนั้นเป็น ธาตุดินแค่ 12% ส่วน
Largely it is water, so that's 84%.
ใหญ่แล้วเป็นน้ำ ตอนนี้ก็ 84% แล้ว
Another 6% is air.
อีก 6% ก็คือลม ธาตุลมนั้น
Air is the easiest thing to manage and take charge of because there is breath
สามารถจัดการได้ง่าย ที่สุด เพราะนั้นก็ คือลมหายใจ
and you can take charge of it in a certain way.
และเธอก็สามารถ จัดการมันได้ในแบบหนึ่ง
Another 4% is fire.
อีก 4% ก็คือธาตุไฟ การ ควบคุมธาตุไฟได้นั้น
Taking mastery over fire could do many things to you, but because you're householders living in family situation, you don't have to take charge of fire.
มีคุณประโยชน์ กับเธอมาก แต่เพราะว่าเธออาศัยอยู่ ในบ้านครอบครัว เธอไม่จำเป็นต้อง ควบคุมธาตุไฟ เธอ สามารถปล่อยมันไว้อย่างนั้น
You can keep it as it is, sometimes you can burn somebody a bit.
หรือบางครั้งเธอ ก็เผาใครสักคนบ้างก็ได้ มันจำเป็นใช่ไหมล่ะ
You need it, right? You're married.
เธอแต่งงานแล้ว
<laughs>
เมื่อเวลาผ่านไประยะ
Once in a way, if you don't burn them a bit,
หนึ่งถ้าเธอไม่เผาเขาสัก บ้างชีวิตคู่คงไม่เวิร์ก
it may not work.
ใช่หรือไม่ ส่วนที่เหลืออีก
The remaining 6%
6% ก็คืออากาศ
is space. You don't have to bother about that unless you want to explore mystical dimensions of the existence.
เธอไม่จำเป็นต้อง สนใจมัน ถ้า เธอไม่ได้สนใจที่จะสำรวจมิติที่เหนือกายภาพของสรรพสิ่ง
To live well,
เพื่อชีวิต ที่ดีธาตุทั้งสี่ก็เพียงพอแล้ว
four elements is enough.
ธาตุที่ห้าไม่ได้ สำคัญกับคนที่
Fifth one is not relevant for people who just want to live well.
ต้องการแค่ให้มีชีวิตที่ดี การควบคุมธาตุ
Taking charge of this, there's a whole system of practices.
นั้นมันมีระบบการฝึก
Some are direct,
บางอันก็ตรงๆ บางอันก็ อ้อมๆ
others are roundabout.
พุทธ สุทธิสามารถฝึก
Bhuta Shuddhi can be practiced in a most simplistic way
ได้ทั้งแบบง่ายๆ หรือแบบที่มีความซับซ้อนสูง
or in a highly sophisticated way.
การ ดูแลธาตุนั้น
Taking charge of the elements is in many ways.
ทำได้ในหลายทาง อย่างหนึ่งก็คือ
One thing is
เธอบริโภค
how you consume these
ธาตุเหล่านี้อย่างไร
elements,
เธอ ปฏิบัติต่อธาตุเหล่านี้อย่างไร
how you treat these elements.
ทั้งระบบของวัฒนธรรมโบราณนั้น
The whole system of ancient cultures
ล้วนเกี่ยวข้องกับการ ปฏิบัติต่อธาตุให้ถูก
were about treating the four elements right.
ต้อง
The four elements
ธาตุทั้งสี่นั้นคือพื้นฐานของสรรพ
are the basis of your creation.
สิ่ง
If you have
ถ้าเธอควบคุมธาตุได้แม้เพียงเล็ก
even a minor mastery over it,
น้อย เธอก็จะเริ่มใช้ ชีวิตที่คนอื่นมองดูแล้ว
you will start living
เหมือนเธอมีเวท
in ways that other people think is magical.
มนต์
Nothing magical,
จริงๆแล้วไม่มีเวทมนต์อะไร เพราะสมมติตอน
because
นี้ถ้าเธอดื่ม
right now
น้ำ
you drink water.
ดูว่ามันเป็นยังไง มัน เหมือนเธอไหม
See how it is? Does it look like you? Does it look like you?
มันดูเหมือนเธอไหม มันดู เหมือนเธอไหม
Does it look like you?
มันดูคล้ายกับ
Does it resemble any of you?
พวกเธอไหม แต่เมื่อเธอดื่ม
But if you drink this, it becomes you, isn't it?
มันมันก็กลาย เป็นเธอใช่ไหม นี่ไม่ใช่เวทมนต์หรอกหรือ
Isn't this magical?
ด้วย ตัวมันเอง
This itself, life itself is magical.
ชีวิตก็คือเวทมนต์
There's nothing in life which is not magical, isn't it?
ไม่มีอะไรในชีวิตที่ ไม่ใช่ เวทมนต์ใช่ หรือไม่ แค่เพราะบางโรครักษา
Just your
ได้ นั่นไม่ใช่
some disease got cured, that is not the miracle.
ปาฏิหาริย์ ดูนี่สินี่มันกลายเป็นเธอ
Look at this, this becomes you.
นี่มันคือ ปาฏิหาริย์ชัดๆใช่
This is a phenomenal miracle, isn't it?
ไหม
Once you're capable of performing this miracle,
เมื่อเธอสามารถที่จะทำเวทมนต์แบบนี้ได้ เธอก็ควรที่จะ
you should be capable of many other minor things.
สามารถ ทำสิ่งที่เล็กน้อยกว่านั้นได้
Fixing an ailment or
แก้ไขการเจ็บป่วยหรือแก้ไขความเสียหาย
damaged, you damage something, fixing it, all these things should be possible because
ซ่อมแซม สิ่งเหล่านี้ล้วนทำได้เพราะ เธอสร้างร่างกาย ทั้งหมดจากภายใน
you're creating the whole body from inside, isn't it?
ไม่ใช่หรือ ด้วย การใช้ธาตุทั้งสี่
Using the four elements,
เธอสร้างร่างกาย
you are creating a whole body.
ทั้งหมดนี้แต่โชคไม่ดีที่มัน เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวก็เท่านั้น
Unfortunately, it's happening unconsciously, that's all. So,
ดังนั้นการนำสติเข้ามาเพื่อให้รู้ว่าสี่ธาตุนี้กลายเป็นร่างกายมนุษย์ได้อย่างไร
bringing consciousness to how these four elements are becoming human body. When I say human body,
เมื่อ ฉันพูดว่าร่างกายมนุษย์จาก น้ำอันนี้เธอสร้างกลไกที่สลับซับซ้อนอย่างมากใช่ไหม
from this water you're manufacturing a highly sophisticated mechanism, isn't it?
ใช่หรือไม่
Yes or no? What this amounts to is, if I just pour this water on the floor,
ด้วย ปริมาณน้ำเท่า นี้ ถ้าฉันเทน้ำลงพื้น
it became
แล้วมันกลายเป็น iPad
iPad. What would you call that?
เธอจะเรียกสิ่งนี้ว่าอะไร สมมติว่าฉันเทน้ำ
Suppose this glass of water, I poured it down
แก้วนี้ลงไปแล้วน้ำนี้มันกลาย เป็น iPad เธอจะเรียกสิ่งนี้ว่า
and there this water became iPad.
อะไร
What do you call that? Miracle, isn't it?
ปาฏิหาริย์ใช่หรือไม่ เช่นเดียวกันกับ
The same thing,
ฉันดื่มน้ำนี้แล้วมันกลายเป็นฉัน
I drink this, this becomes I.
นี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์หรอกหรือ
This not a miracle? I was
ฉัน
<laughs> in the same trip,
เคยเดินทางมาที่สนาม บินกอล
I came to Deagle Airport and there was a grumpy-looking security man.
ที่นั่นมีรปภ. ที่หน้าตา บึ้งตึงคนหนึ่ง เขาถามว่ามีของเหลวไหม
He asked me, any fluids?
ฉันตอบแบบนี้
I said like this. He got irritated, he looked at me like this.
เขาก็หงุดหงิด เขามองฉันแบบนี้ แล้วก็วางกระเป๋าฉันลง
Then he put my bag down, computer.
มีคอมพิวเตอร์ไหม ฉันตอบ แบบนี้
I said like this. He burst out laughing.
แล้วเขาก็ระเบิดหัวเราะออกมา
<laughs> We are too impressed with what's happening around us.
เราได้แต่ประทับใจ กับสิ่งต่างๆรอบตัว แต่สิ่งที่ เกิดขึ้นภายใน
What's happening within us is too big, isn't it?
ตัวเรานั้นมันใหญ่โตมาก จริงไหม
Yes?
ใช่ไหมล่ะ
All computers are a small manifestation of this, isn't it?
คอมพิวเตอร์ทั้งหมดก็ เป็นเพียงแค่การสรร สร้างจากสิ่ง นี้ใช่หรือไม่
We are enamored with that,
เราติดใจ กับอันนั้น แต่ไม่ติดใจกับอัน
but not enamored with this.
นี้นั่นก็คือปัญหาของเรา
That is our problem.
ดังนั้นการกลับหันมา
So,
มองข้างในก็คือพุทธ
looking inward
สุทธิ
itself is Bhuta Shuddhi.
ถ้านั้น มันยากเกินไป
If that's not possible for you,
สำหรับเธอ ก็มีกระบวนการที่ง่ายกว่านั้นมันมีการ
there are simpler processes. There are practices, there are rituals, there are elaborate systems
ฝึก มันมีพิธีกรรม มันมีระบบที่ละเอียดกว่าจะดูแลธาตุยังไง
as to how to take charge of elements.
หรือถ้าเธอไม่รู้ว่าจะทำมัน อย่างไร
Or if you don't know how to do it,
บางคนก็สามารถทำอะไรสักอย่างซึ่งทุกคนสามารถได้
somebody can perform something
รับประโยชน์ได้
from which everybody can benefit. There are
พิธีการทำ พุทธสุทธิอย่างเช่นในทุกๆเดือน
Bhuta Shuddhi rituals. For example,
จะมีการทำ
every month
ปัญจภูตอาราธนะ
there is
ในท ยานลิงกะ
Panchabhuta Aradhana happening in the Dhyanalinga.
ถ้าเธอไม่รู้ว่าจะทำ อย่างไรคนอื่น
You don't know how to do it.
ทำมันให้เธอได้ เธอ สามารถนั่งอยู่ที่นั่น
Somebody else will do it, you just sit there in the presence and benefit from that.
นิ่งๆ และได้รับประโยชน์จากมัน